ข้าวไข่เจียวสวัสดีค่ะเพื่อน ไม่รู้จะกินอะไรเบื่อ หิวง่ายๆขี้เกียจทำ ข้าวไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลก วิถีคนไทย ในต่างแดน ขยันก็ได้กินดีขี้เกียจก็ได้กินแบบนี้แหละ ซื้อเขากินก็แพง ใครอยู่เมืองนอกเป็นแบบเป็นแบบเราบ้าง แกมาคุยกันได้เด้อ <laughs> วันไหนมีอารมณ์ก็ทำอย่างเลิศหรูข้าว ไหนไม่มีก็ข้าวไข่เจียว ง่ายๆ ข้าวไข่ดาวข้าวไข่เจียว อร่อยนะใครว่าไม่อร่อย หากินยาก ทำไมจนจึงไม่ได้กินเนาะ <laughs> ว่าไหมเพื่อน ไข่ลูกนึงก็อิ่มได้ ราดน้ำปลาพริก อยู่คนเดียว กินง่ายๆ ทำเยอะไม่มีคนกินเป็นเพื่อน ข้าวไข่ดาว ใครเป็นแบบเรามั่ง คอมเมนต์มาคุยกันบ้าง คลุกน้ำปลาอร่อยที่สุด หั่นกระเทียม พริกขี้หนู มะนาว น้ำปลา ราดราดข้าวแล้วก็ไข่ไข่ไข่ดาว วิถีชีวิตเจนุสายแข็ง คนนึกว่าอยู่เมืองนอกกินพิซซ่ากินสเต็กกินนู่นกินนี่กินนั่นนะอืมไม่ชอบ กินอยู่นานๆกินที ไข่เจียวง่ายๆไข่ต้มง่ายๆแบบสบายๆส้มตำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆทำเองกินเอง มีให้กินทุกอย่างแต่ไม่ไม่ชอบไม่อยากกิน ที่อาหารดีๆ มีทุกอย่างสวิตเซอร์แลนด์แต่ไม่กินไม่ชอบ ง่ายๆ ผักน้ำพริกก็อยู่ได้แล้ว ง่ายๆ